ใส่ปุ๋ยฝรั่ง ใส่สูตรไหนดีแบบไหนดี สูตรที่เพื่อนๆแชร์มา แถวบ้านไม่มี ต้องทำยังไง สวัสดีค่ะสวนฝรั่งสรัญญาค่ะ วันนี้มาแชร์วิธีการใส่ปุ๋ยให้กับฝรั่งของเรานะคะ ฝรั่งนะคะ วิธีการใส่ปุ๋ย เราจะใส่บริเวณรอบๆทรงพุ่มนะคะ ใส่ทุกๆ 14 วัน แล้วก็ เพื่อนหลายท่านจะแชร์มานะคะว่าบางพื้นที่เขาก็จะใส่สูตร 17 17 17 หรือไม่ก็18 18 18 หรือไม่บางพื้นที่ก็จะใส่สูตร 13 13 21 แต่ว่าอุ๊ยทำไงดีแถวบ้านอ่ะไม่มีสูตรที่เพื่อนๆบอกมาเลย จะเอาสูตรไหนจะเอาสูตรยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ แต่จะใส่ประจำอยู่สวนนะคะ เห็นบ่ค่ะ แถวบ้านต้อยกับบ่มีค่ะ 13 13 21 หรือว่า17 17 17 หรือไม่ก็ 18 18 3 ตัวนี้ก็คือแถวบ้านไม่มีค่ะ จะไม่มีขายเลยนะคะ แต่ว่าต้อยจะใส่สูตรนี้นะคะ เป็นประจำใส่ลงไปรอบแรก 14 วันก็คือเห็นผลใส่รอบที่ 2 อีก ทุกๆ 14 วันก็คือเห็นผลนะคะ นี่เป็นสูตรที่ต้อยใส่อยู่นะคะ เป็นปุ๋ยที่สูตรที่ต้อยใส่อยู่นะคะ ก็จะคือมันก็จะเป็นสูตรนี้ค่ะ 15 15 15 ถุงจะมีแต่ฝุ่นเนี่ยนะคะ ตาช่อฟ้าใช้ดีค่ะ ฝรั่งออกยอดใหม่ได้ดีนะคะ สูตรนี้เขาก็ใส่แทนตัวสูตรพวกที่เพื่อนๆคนอื่นเขาแชร์มานะคะ 13 13 10 21 ไม่ก็ 17 3 ตัวหรือ 18 3 ตัว ถ้าแถวบ้านเขาบ่มีเขาก็ใส่สูตรนี้นะคะ ตัวนี้ต้อยใส่ดีนะคะต้อยกำลังใส่อยู่ ต้นบักซีดาเป็นแบบใดนะคะ หลังจากที่ต้อยใส่สูตรนี้ไปแล้วต้อยจะพาไปเบิ่งต้นบักซีดาของต้อยนะคะ นี่ค่ะเป็นต้นบักซีดาที่ต้อยใส่สูตร 15 3 ตัวของช่อฟ้านะคะเขาก็ออกยอดได้ดีค่ะ ต้นฝรั่งออกยอดได้ดีสวยแล้วก็มีดอกหลายชุดค่ะ ในหนึ่งต้นมีดอกตลอดนะคะ สูตร15 3ตัวของตาช่อฟ้านี่ใส่ได้ดีเลยค่ะเราสามารถใส่แทนสูตรอื่นๆที่เพื่อนๆไม่สามารถหาได้นะคะเราสามารถใส่สูตรนี้แทนได้ค่ะเราจะใส่ทุกๆ 14 วันแล้วเวลาเราใส่นะคะเขาไม่ได้โยนลงตรงโคนต้นเลยเด้อค่ะ ใส่บริเวณรอบๆทรงพุ่มอะค่ะ เพราะว่า รากฝรั่งเวลาเขาหากินเขาจะหากิน รากกันหากินของเขานะคะ จะบริเวณรอบๆนะคะ รอบๆทรงพุ่ม แต่ว่าถ้ารากที่เขาไปใกล้ๆต้นยังเสียค่ะ เขาเอิ้นรากลำเลียงของฝรั่งนะคะ นี่ค่ะใส่ได้ดีคือกันค่ะ สูตร 15 15 3 ตัวของช่อฟ้านะคะ สังเกตจากฝรั่งนะคะ เขาก็จะออกดอกให้เราได้ตลอดเลยค่ะ แต่สำคัญคือวิธีการใส่ปุ๋ยนี่แหละค่ะ ใส่บริเวณรอบๆทรงพุ่มไม่ได้โยนใส่โคนนะคะ แล้วก็ใส่ทุกๆ 14 วันค่ะ ฝรั่งหนึ่งต้นก็จะมีหลายๆรุ่นนะคะ นี่ค่ะ ใส่ดีคือกันจ้ะ สูตร 15 3 ตัวของช่อฟ้าค่ะ แต่ก่อนได้ใส่ของตากระต่ายนะคะ เคยใส่แต่ก่อน มันก็รู้สึกว่าบักซีดาบ่ค่อยงามแบบนี้ล่ะค่ะบ่ค่อยแบบขึ้นยอดสวยแบบนี้ค่ะ อันนี้ดูได้ผลดีกว่านะคะ กว่าตากระต่ายนะคะ จากที่เคยใส่มานะคะ เปรียบเทียบหลังจากที่เคยใส่มานี่จ้ะ คิดว่าตาช่อฟ้าดีกว่าค่ะ นี่เป็นฝรั่งฤดูแล้งด้วยนะคะ ดอกอะแบบนี้เลยค่ะเฮาค่ะ หลังจากนี้เฮาก็รดน้ำนะคะ ให้สม่ำเสมอนะคะเฮาก็จะมีบักซีดาขายได้ตลอดทั้งปีแล้วจ้ะถ้าบ่ได้น้ำนะคะร่วงเด้อค่ะบ่ธรรมดานะคะ ฝรั่งฤดูแล้ง นี่ค่ะ สูตรที่ใส่ดีนะคะ สูตร 15 3 ตัวของช่อฟ้านะคะ ที่ต้อยใส่อยู่ค่ะต้อยก็อยากมาแชร์ให้เพื่อนๆหูนะคะ เพราะว่าบางพื้นที่ปุ๋ยสูตร 13 13 21กับบ่มีค่ะ อย่างเช่นพื้นที่ของต้อยอ่ะกับบ่มีนะคะ สูตร 17 3 ตัวหรือ 18 3 ตัวพื้นที่ของต้อยกับบ่มีนะคะมันส่วนมากแถวบ้านอ่ะเขาจะเฮ็ดอ้อยกันจะเป็นสูตร 21 78 16 88 ไม่งั้นก็ยูเรีย 46 00 ค่ะต้อยก็เลยต้องปรับตัวมาใช้สูตร 15 ตาช่อฟ้าใส่ดีเห็นผลค่ะ แต่อย่าลืมใส่ทุกๆ 14 วัน แล้วก็ให้น้ำฝรั่งอย่างเพียงพอนะคะ หลังจากนี้ก็เตรียมตัวห่อฝรั่งได้หลาย ๆ รุ่น แล้วก็จะมีฝรั่งขายได้ตลอดทั้งปีค่ะ อีกหนึ่งปุ๋ยที่สูตรปุ๋ยที่ใส่ดีนะคะ ที่ต้อยใส่อยู่เดี๋ยวคลิปหน้านะคะต้อยจะนำสาระดีๆ มาแชร์อีก คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย